สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องการผันเสียงคำประสมสระอึสระอือ ในอักษรกลางนะคะ กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ ซึ่งเราจะต้องใช้หนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่สามนะคะให้นักเรียนเตรียมไว้เลยนะคะ อ่านออกเขียนได้เล่มที่สามนะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่เจ็ดนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่เจ็ดและหน้าที่แปดนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ก่อนที่นักเรียนจะเรียนนะคะ เราจะต้องไปชมคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องเพลงวรรณยุกต์ของไทยนะคะ ไม้เอก นะคะ ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา เพื่อที่นักเรียนจะต้องผันเสียงให้ได้นะคะ อ่า เราไปชมคลิปวิดีโอกันสักครู่นะคะ เชิญชมเลยค่ะ
มามามาเรียนรู้ เรื่องวรรณยุกต์กันดีกว่า วรรณยุกต์นั้นนะ มีอยู่ด้วยกันสี่ตัว ไม้เอกไม้โทไม้ตรี ไม้จัตวาตัวสุดท้าย เด็กๆต้องจดจำไป ไว้ใช้ในการสะกดคำ ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา มามามาเรียนรู้ เรื่องวรรณยุกต์กันดีกว่า วรรณยุกต์นั้นนะ มีอยู่ด้วยกันสี่ตัว ไม้เอกไม้โทไม้ตรี ไม้จัตวาตัวสุดท้าย เด็กๆต้องจดจำไป ไว้ใช้ในการสะกดคำ ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
อ่าจบกันไปแล้วนะคะ เรื่องเพลงนะคะ ในวรรณยุกต์ไทยนะคะ อ่านักเรียนนะคะ ทบทวนนะคะวรรณยุกต์ไทยนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะสี่ตัวนี้นะคะก็จะออกเสียงต่างกันนะคะ มีสี่รูปห้าเสียงนะคะ ก็จะ คือสามัญก็คือไม่มีเสียงเนาะเป็นไม่มีรูปนะคะ ก็มีเสียงปกตินะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และจัตวานะคะ มีสี่รูปห้าเสียงนะคะ สามัญเอก นะคะ สามัญเอ่อเอกโทตรี และจัตวานะคะ ให้นักเรียนจำวรรณยุกต์ไทยให้ได้เพื่อที่จะไปทำการผันเสียงให้ได้วันนี้จะเรียนกันในเรื่องเอ่อการผันเสียงที่อักษรเอ่อพยัญชนะนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะ อ่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่านออกเขียนได้นะคะ หน้าที่เจ็ดนะ ให้นักเรียนเปิดที่หน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดนะ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ เขาให้เราผันเสียงนะคะ ที่ประสมคำด้วยสระอึและสระอือนะคะ ที่มีเป็นตัวสะกดด้วยนะแล้วก็ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะ อันนี้เป็นเสียงแรกนะคะ เป็นเสียงสามัญเสียงที่หนึ่งชูนิ้วโป้งนะคะ เสียงเสียงสามัญนะคะ เสียงเอก เสียงที่สองชูนิ้วชี้นะคะ เสียงโท เสียงที่สามนะชูชูนิ้วกลางนะคะ เสียงที่สี่นะคะชูนิ้วนางนะคะ เสียงตรี และเสียงสุดท้ายคือเสียงจัตวานะคะ ชูห้านิ้วเลยนะคะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา ห้าเสียงสี่รูปนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะ เหมือนเมื่อในคลิปสักครู่นะคะ มาดูเสียงสามัญนะคะ นะคะ ไม่มีรูปเนาะ มีแต่เสียงนะคะ อันนี้ แปลเอ่ออันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยนะคะ พยัญชนะออ่างเนาะ ออึงออึง นะคะ ไม้เอก อึ่งนะคะออึงออึง ไม้เอกอึ่ง ไม้โท อึ้งนะคะ ไม้ตรี อึงอึ่งอึ้งอึงนะคะ ไม้ตรีอึง และไม้จัตวาอึ๋งนะคะ นะคะ มาค่อยๆสะกดกันดีกว่าออึงออึง ไม้เอก อึ่ง ไม้โทอึ้ง ไม้ตรี อึงนะคะไม้จัตวาอึ๋งอึงอึ่งอึ้งอึ๋งอึ๋งนะคะมีสี่รูปห้าเสียงมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะให้นักเรียนค่อยๆฝึกเนาะ อ่ามาดูคำต่อไปนะคะบออึงอบึงนี่บึงบึงน้ำ เมื่อเปลี่ยนรูปไปนะคะเป็นเสียงโท นะคะ และเสียงตรีก็เสียงเอกนะคะเสียงโทก็จะไม่เหมือนกันและนะคะบออึงอบึงไม่เอกบึงไม่โทบึ้ง บึงนี่บึงน้ำบึ้งคืออะไรหน้าบึ้งเห็นไหมคนละเสียงคนละความหมายนะคะบออึงอบึงไม่เอกบึงไม่โทบึ้งไม่ตรีบึงไม่จัตวาบึง บึงบึงบึ้งบึงบึงนะคะให้ทุกคนฝึกนะลูก บึงบึงบึ้งบึง บึงนะคะมีห้ารูป นะคะสี่เสียง ขอโทษนะคะมีสี่รูปนะคะห้าเสียงนะคะเป็นอักษรกลางผันได้หมดเลยนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะตออือนอตื่นนะคะไม้เอกตื่นไม้โท ตื้นนะคะไม้ตี เอ่อตื้นไม้จัตวาตื่นตื่นตื่นตื้นตื้นตื่นนะคะให้นักเรียนค่อยๆฝึกผันเสียงนะคะ สี่สี่รูปห้าเสียงนะคะไม้เอกไม้โท ไม้ตรีและไม้จัตวานะคะมีสี่ สี่รูปนี้ก็จะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ไปดูต่อไปเลยเขาให้นักเรียนฝึกอ่านนะอ่านให้คล่องนะมีภาพให้ดูด้วยนะคะ ออึงออึงไม้เอกอึ่งนะคะออ่างงออ่างไม้เอกอ่างอึ่งอ่างนะคะไปฝึกท่องให้ดีนะลูกออำอำอำเอกอำอำโทอ้ำออึงออึงอึงเอกอึงอึงไม่โทอึ้งอ้ำอึ้งนะคะบออึงอบึงไม้เอกบึงมออามาบึงมานะคะไปฝึกอ่านนะ นออำนำนำเอกนำนำโทน้ำตออือนอตื่นตื่นเอกตื่นตื่นโทตื้นน้ำตื้นนะคะตออือนอตื่นไม้เอกตื่นชอเอาเชาเชาเอกเชาเชาโทเช้าตื่นเช้ารออิมอริมบออึงอบึงริมบึงนะคะหออูหอสระอูหู หูตออึงอตึงหูตึงนะคะ ปออะนอปันไม้เอกปั่นไม้โทปั้นปออึงอปึง ไม้เอก ปึ้งนะคะปั้นปึ่งนะคะ อ่าต่อไปดออือมอดือไม้เอกดื่มนะคะนออำนำไม้เอกนำไม้โทน้ำดื่มน้ำอ่ะมีคำอะไรบ้างมีภาพด้วย อึ่งอ่าง อ้ำอึ้ง บึ่งมา น้ำตื้น ตื่นเช้า ริมบึง หูตึง ปั้นปึ่ง ดื่มน้ำนะคะอ่ะนักเรียนเราไปกันในหน้าที่แปดกันนะคะในหน้าที่แปดค่ะให้เราฝึกคัดลายมือด้วยอ่านก่อนแล้วก็คัดลายมือส่วนอันนี้ก็เติมคำเลือกคำมาเติมนะคะไปดูกันดีกว่าในหน้าที่แปดในอ่านออกเขียนได้เล่มที่สามนะคะหน้าที่แปดหน้าถัดไปเปิดไปเลยนะคะเดี๋ยวค่อยมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะฝึกอ่านแล้ว ริมบึง ตึง ตึงตังนะคะ อ้ำอึ้ง อึ่งอ่าง ปั้นปึ่ง บึ่งมา น้ำตื้น ตื่นเช้า กิ้งกือ อืออนะคะเมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้วนะคะให้นักเรียนนำคำที่ฝึกอ่านมาคัดลายมือตรงนี้นะคะให้ครบนะคะทั้งสิบตัวเลยนะคะมีทั้งหมด ห้าบรรทัดเนาะมีตัวที่เขียนอ่อนๆนักเรียนก็เขียนให้เข้มขึ้นนะคะ เขียนเสร็จก็ฝึกอ่านนะคะเราไปดูกันในข้อสุดท้ายนะคะในหน้าสุดท้าย ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือหน้าที่แปดเนาะอันนี้อะไรเอ่ยหูตึงใช่ไหมคะอึ่งอ่าง นะคะ อ่าไปดูข้างล่างเนาะ คิดได้เขียนเป็นนะคะเขาให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้นะคะลงมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะมีคำว่า มีคำว่าอะไรบ้างเนี่ยนะคะของครูไม่ค่อยชัดเลยตออึ่งงอตึงดออึ่งงอดึงออึงออึ่งไม้เอกอึ่งตออือนอตือไม้เอกตื่นบออึงอบึงไม้เอกบึง มีคำว่าตึงดึงอึ่ง ตื่นบึงนะคะฝั่งนี้ก็ทำห้าข้อว่าคำไหนต้องมาคู่กับประโยคไหนให้เป็นประโยคที่ถูกต้องเนาะอันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง บออึ่งอบึง บึงเอกบึงบึงโทบึ้งนะคะบึงบึ้ง ตื้นตออือนอตื่นไม่เอกตื่นไม่โทตื้นดออือมอเดิมไม่เอกดื่มปออือนอปืน บึง บึงตื้นดื่มปืนนะคะ เมื่อมีคำข้างบนให้นักเรียนเอามาเติมนะคะให้ครบเลยห้าข้อห้าข้อก็เป็นสิบข้อนะคะ ทำให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะเเฉลยนะในช่วงเปิดเทอมเนาะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะว่าต้องควรเอาอะไรเข้ามาเติมดีนะคะก็คือริมบ่อน้ำมีจุดๆอ่างหนึ่งตัวตรงนี้ต้องคำว่าอะไรดีนะ ข้อที่สองมาลีรีบจุดๆจักรยานมาคำที่สามตาสีแกหูจุดๆนะคะสระ อึสระอือนี่เนาะหามาเติมให้ครบนะคะข้อที่ห้าไก่จุดๆนะคะ มาขันแต่เช้านะคะข้อที่ห้านะคะไม่มีคำบอกไว้แต่บอกว่าผ้าม่าน ปิดสินะคะอะไรเอ่ยสระอึนะ สระอึกับสระอืออะไรมาใส่นะคะมาดู ฝั่งขวามือบ้างนะคะให้จุดๆน้ำวันละแปดแก้วให้อะไรดีข้อที่สองมีกอบัวในจุดๆนะคะข้อที่สามน้ำจุดๆแค่ขาเท่านั้นนะคะอะไรดีสระอือสระอือมาใส่ ข้อที่สี่นะคะทำไมมาลีทำหน้าจุดๆนะคะสระอือสระอืออะไรดีหน้าข้างบนนี้มาใส่ ข้อที่ห้าทหารฝึกยิงจุดๆนะสระอือสระอือนี่ ห้าคำนี้นะคะมาใส่นะคะในประโยคนี้ห้าคำนี้มาใส่ในประโยคนี้นะคะ อ่าการบ้านแล้วนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่เราได้เรียนกันไปในสักครู่นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดอ่านออกเขียนได้เล่มที่สามในหน้าที่แปดอ่าวันนี้มีการบ้านหน้าเดียวหน้าที่แปดนะคะก็คือ อ่านคำแล้วก็คัดลายมือนะคะแล้วก็เติมคำนะคะ จบกันไปแล้วนะคะการผันเสียงนะคะในอักษร กลางนะคะก็ใช้วรรณยุกต์ให้ถูกต้องผันเสียงให้ถูกต้องนะคะจะได้เก่งๆนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ